เมื่อเมื่อประสบการณ์มีมากขึ้น เราได้ไปเดินในสงครามเกือบทั่วโลก ไม่ว่าสงครามบอสเนีย สงครามที่หลายๆประเทศนะคะ เราจะเห็นว่าจุดสำคัญที่เราควรจะต้องทำคือรถพยาบาลที่กันกระสุนกันระเบิด ซึ่งเราออกแบบทำ First Win นี่นะคะ เราก็เอามาใส่ไปสี่เตียง ที่ใส่สี่เตียงก็เพราะว่าในสงครามยิงระเบิดตูมเดียว ไม่เคยปรากฏเลยว่าบาดเจ็บคนเดียวนะคะ เขาจะบาดเจ็บกันหลายๆคน การช่วยเขาเราก็ควรจะช่วยให้มากที่สุด เราก็เลยสร้างรถพยาบาลมีสี่เตียง การขนย้ายเราก็ใช้ระบบไฮดรอลิก ไม่ต้องใช้คนแบกหนักเท่าไหร่ กดขึ้นไปมันก็ขึ้นใช้แบบนี้ ด้วยเทคโนโลยีของเราเองนะออกแบบเอง